เริ่มต้นที่วันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้วันอาทิตย์นะคะ จากเดิมที่ปัญหาเยอะนะคะ มีปัญหารุมเร้าเลยหลายด้านนะ ทั้งการเงิน การงาน แล้วก็ความรักค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศประทานพรความสำเร็จให้แก่คุณนะ หากคุณนะคะ ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศ ช่วงนี้อะไรที่เคยติดขัดจะมาลายหายสิ้นไปเลยนะคะ ลดทิฐิลดความเป็นตัวเองลงนะคะ รู้จักวางแผนเกี่ยวกับการเงินแล้วก็การงานค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะค่อนข้างรุมเร้านะคะ สุดท้ายปลายเดือนค่ะ คุณจะพบทางออกสำหรับการจัดการเกี่ยวกับการงานแล้วก็การเงิน มันเรียนรู้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยคุณมีครอบครัวคอย support เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าคนวันอาทิตย์น่ะ ผ่อนคลายขึ้นนะคะ หลังจากที่อึดอัดทั้งเงินแล้วก็งานแล้วก็ความรักนะคะ ส่วนการเซ็นเอกสารสัญญาต้องระวังด้วยนะสำหรับวันอาทิตย์ค่ะ หมดของความรักช่วงนี้เครียด เงินงานใช่ไหมความรักก็ไม่ค่อยคลิกลงตัวเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็คนมีคู่ก็ต้องระวังการระหองระ